ศสองห้าหกสี่ครับ เวลาขณะนี้ก็คือเช้านิดหนึ่งครับหกนาฬิกายี่สิบกว่านาทีครับยี่สิบสามนาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับ เช้านี้ครับมีเรื่องราวนะครับที่จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งที่สำคัญนะครับ กลัวชาวบ้านชาวช่องเราหรือว่าตกขบวนตกข่าวสารนี้ไปครับก็เลยต้องรีบหน่อยครับแม้จะเป็นเวลาเช้าและ มีงานเช้าแต่ว่ามีความจำเป็นนะครับต้อง นำข่าวสารนี้มามาบอกมาแจ้งให้ได้ ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์ตอนเช้าและตื่นแต่เช้าหน่อยว่าอย่างนั้นละกันนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับหลายคน ที่ ไม่อาจจะไม่รู้ประเด็นนี้ ประเด็นนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับเป็นเรื่องกฎหมายที่ ประมวลกฎหมายที่ดินได้กำหนดไว้นะครับนะครับมีคนเข้ามาด้วยจริงๆตอนเช้าเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีคนเข้ามานะครับได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยว sound check ก่อนก็ได้ครับพอดี คิดว่าแต่เช้าไม่น่าจะมีคนเข้ามาแต่พอดีมีคนเข้ามาก็ถามเลยแล้วกันครับได้ยินเสียงไหมครับรบกวนตอบตอบให้ผมหน่อยครับ เสียงเสียงชัดเจนไหมแต่ภาพน่าจะชัดเจนนะครับ อ่ะมีคนเข้ามาเรื่อยๆก็รอแล้วกันนะครับก็ ทีแรกว่าจะรีบพูดรีบเสร็จ ก่อนอื่นครับช่องทางการติดตามแล้วกันครับรอคนเข้ามานิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดตามของผมมีทั้งแฟนเพจครับพิมพ์คำว่าหนี้ที่ดินสวกจานวานะครับ แล้วก็ TikTok ครับพิมพ์คำว่า J A R N W A R R นะครับจานวานั่นแหละครับนะครับ รบกวนพิมพ์ตอบหน่อยนะครับว่า ว่า ว่าเสียงชัดไหมได้ยินเสียงไหมเอ่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเนี่ยบอกด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับช่องทาง YouTube ก็คือช่องทางที่กำลังไลฟ์เนี่ยแหละครับ ก็คือจานวาครับพิมพ์คำว่าจานวาก็ขึ้นแล้วครับจานวา Property Land Expert นะครับก็คือช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับที่ดินนั่นแหละครับที่ดินข่าวสารที่ดินกฎหมายที่ดินนะหรือกฎหมายที่ใกล้เคียงกันเกี่ยวข้องกันนะประมาณนั้น คุณอะไรเนาะคุณรัชนี คุณรัชนี ต้วงทองบอกว่าได้ยินครับตื่นเช้าเหมือนกันนะครับตื่นคนตื่นเช้าเยอะเหมือนกัน คุณวิสา วิสารัตน์นะ จำรัดใช่ไหมบอกว่าได้ยินนะโอเคเมื่อ sound check เรียบร้อย เดี๋ยวจะสายครับ <laughs> ขออนุญาตรีบหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวมีงานไปเป็นวิทยากรตอนเช้านะครับ ก็ เข้าสู่เรื่องแล้วแล้วกันนะครับ ประเด็นนี้ หลายคนคงไม่มีใครไม่รู้และตกขบวนนะครับว่า ปีงบประมาณหกห้าเนี่ยนะครับ กรมที่ดินเขามีโครงการเดินสำรวจนะคุณสุนทรว่าอยู่ปทุมเช้านี้อากาศเริ่มเย็นครับ กำลังเย็นสบายครับที่อีสานใต้ครับที่ศรีสะเกษเช้านี้ราศีสไลครับ <laughs> นะครับกำลังเย็นสบาย นะครับ ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับขออนุญาตอาจจะไม่ได้ทักทายเพราะว่าตอนเช้าอาจจะรีบเพราะว่ามีงานเช้านะวันนี้มีงาน เป็นวิทยากรเช้านะครับโอเคแล้วไม่ว่ากันนะครับถ้าไม่ได้ทักหรือทักไม่หมดอะไรทำความเข้าใจกันตอนตรงนี้นะครับ สำหรับโครงการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดมีเจ็ดสิบจังหวัดนะครับในปีงบประมาณสองห้าหกห้าซึ่งเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่ยาวไปยาวเหยียดไปจนถึงสามสิบกันยาหกห้านั่นแหละครับส่วนแผนงานแต่ละช่วงผมก็มาอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร นะมีเจ็ดสิบจังหวัดนะครับไม่มีแค่อะไรครับตามประกาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีเจ็ดสิบจังหวัดไม่มีแค่ภูเก็ต ภูเก็ตปทุมนนทบุรีกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการสมุทรสงครามนะเดี๋ยวผมติดไมค์แป๊บหนึ่งครับเปลี่ยนไมค์หน่อย เมื่อกี้รีบไปหน่อยแล้วมันติดแล้วมันมันช็อตนะครับ โอเคนะได้แล้วนะครับ ซึ่งเจ็ดสิบจังหวัดนี้หลายคนว่ามีอำเภออะไรบ้างก็ ที่ผมมีข้อมูลนะที่ผมมีข้อมูลผมก็มาลงให้ไปแล้วนะไปไปตามในช่องแล้วกันครับสำหรับประเด็นที่ผมจะพูดก็คือเมื่อมีประกาศของผู้ว่าปุ๊บเนี่ย ซึ่งผมเคยบอกแล้วประกาศของผู้ว่าที่กำหนด ท้องที่และวันเริ่มต้นเดินสำรวจเนี่ยนะครับเมื่อประกาศของผู้ว่าเขาจะมีกรอบระยะเวลาให้ไม่น้อยกว่าสามสิบวันครับเพื่อให้คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองถิ่นฐานแดนไกลหรือไปทำงานต่างถิ่น ได้รับรู้รับทราบข่าวสาร ข่าวสารนี้จะรับรู้รับทราบประกาศของผู้ว่าที่บอกว่ามีอำเภอไหนตำบลไหนเดินสำรวจเนี่ย จะทราบอย่างไรครับหนึ่งครับติดตามได้จากสำนักงานที่ดินครับเขาจะติดประกาศไว้สองที่ว่าการอำเภอสามในพื้นที่ครับที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาจะติดประกาศไว้ครับ ตามไทม์ไลน์ที่กรมที่ดินกำหนดครับประกาศจะ ออกนะครับทุกจังหวัดในเจ็ดสิบจังหวัดนี้จะออกไม่เกินสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับในหลายๆจังหวัดช่วงนี้ในห้วงเวลานี้เขาก็มีการประชุมคณะกรรมการกำหนด เขามีการประชุมคณะกรรมการกำหนดพื้นที่เพื่อ อะไรครับเพื่อนำมาออกประกาศ ของจังหวัดกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นเดินสำรวจนั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับ step ต่อมานะครับ ตัวนี้ประกาศเหมือนกันนะครับ นะครับแต่ แต่มันก็มีในข้อกฎหมายนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ประกาศเหมือนกันครับเมื่อมีประกาศของผู้ว่าออกมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะมีประกาศอีกประกาศหนึ่งตามมาเนี่ย มันจะมีประกาศของสำนักงานที่ดินใน พื้นที่ ที่อยู่ในโครงการนะพูดง่ายครับที่อยู่ในโครงการเดินสำรวจนั่นแหละซึ่งเป็น ที่ประกาศของ อยู่ในประกาศของผู้ว่านะ อำเภอตำบลไหนนะ สำนักงานที่ดินในเขตนั้นเขาจะออกประกาศ ให้ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเรานะครับ ได้รับรู้ รับทราบ เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ สำหรับใครที่ เรียกว่าเป็นที่ดินที่ ไม่มีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ ก็คือไม่มีโฉนดนั่นแหละครับ นะและไม่มีสคหนึ่งนะครับ นะครับ ต้องไปแจ้งการครอบครองทำประโยชน์ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ นะ ถามว่าใครอยู่ในเงื่อนไขบ้าง หนึ่งครับ ฟังดีๆนะครับเดี๋ยวตกขบวนนะครับ ผู้ที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดิน นะ ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ก็คือก่อนหนึ่งธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ดและไม่มี โฉนดที่ดิน นะครับภาษาทางการเขาใช้คำว่าหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์แต่ผมขออนุญาตพูด โฉนดที่ดินเลยละกันครับ เพื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจนะครับอันไหนเป็นศัพท์แสงทางวิชาการที่หลีกเลี่ยงได้ผมก็พยายามที่จะใช้ภาษาชาวบ้านแต่ถ้าเป็นศัพท์แสง ทางวิชาการที่ให้ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้รู้เข้าใจได้ก็จะคงไว้นะครับ ผู้ที่ครอบครองทำประโยชน์นะครับ และ ไม่มีโฉนดนั่นแหละครับ <laughs> นะครับไม่มีโฉนดยังไม่พอครับ ไม่ได้มีสคหนึ่งด้วยครับ ก็คือพวกที่ไม่มีหลักฐานการแจ้งการครอบครองครับ ไม่มีโฉนดไม่มีสค ฟังดีๆครับใครที่อยู่ในเงื่อนไข นี่ประเภทแรกแค่นั้นครับสองครับบุคคลประเภทที่สองครับ ผู้ซึ่งรอคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่า นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด นะ แต่ในห้วงระยะห้วงระหว่างการรอคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น ก็ได้มีการครอบครองทำประโยชน์ทำกินในที่ดินที่ดอนนั้นเรื่อยมาแหละ นะครับเรื่อยมาจนมาถึงวันที่เขา มาเดินรังวัด สำรวจมาเดินสำรวจรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจนั่นแหละนะครับ มีคนอยู่สองจำพวกครับ นะครับสองจำพวกนี้ นะครับ ต้องทำอะไรครับ ต้องไปแจ้งการครอบครอง ทำประโยชน์ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในสามสิบวัน นับแต่ไหน นับแต่วันปิดประกาศนะครับ ประกาศอะไรก็ประกาศจังหวัดที่กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจนั่นแหละ นะครับ หรือ นะครับ ตัวนี้ทางแยกแล้วเมื่อกี้ผมบอกทางหลักกฎหมายมีหลักก็มีข้อยกเว้นหรือ ไม่แจ้งได้ไหม ไม่สะดวก อะไรทำนองนี้ ได้หมดถ้าสดชื่นครับ ได้หมดถ้าสดชื่นไม่แจ้งก็ได้แต่ ท่านต้องมานำ เจ้าของที่ดินที่ครอบครองที่ดินตรงนั้นต้องมานำหรือส่งตัวแทน มานำ พนักงานเจ้าหน้าที่มาเดินสำรวจรังวัด ที่ดินที่ดอนของท่าน ตามวันเวลาที่กำหนดในประกาศจังหวัด ถ้าไม่มา ถ้าไม่มานำ ไม่ส่งตัวแทนมานำ แจ้งก็ไม่แจ้ง นะครับ อยู่เฉยๆนะ นอน ขาไขว่ห้างที่บ้าน ผลกระทบที่จะตามมาคืออะไรครับ หนักหนานะครับนะครับผมต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับ ผลทางกฎหมายนะครับเขาจะถือว่าท่าน สละสิทธิ์ในที่ดินนะครับสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินตรงนั้นไป นะครับเวลาจะไปยื่นโน่นนี่นั่น ตัวนี้ก็จะยากแล้วครับ แต่ถ้าเราไปแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะออกใบรับแจ้งให้ถ้าไปแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในสามสิบวันเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะออกใบรับแจ้งชื่อใบนั้นมันคือใบแจ้ง ใบรับแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดิน นะครับ คุ้นๆไหมครับ ใบรับแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดิน นะครับ คนที่ไปแจ้งแล้วก็สามารถนำใบนี้แสดง แสดงตัวแสดงตน ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้นะครับในวันที่เขาไปเดิน เดินสำรวจรังวัดตามวันเวลาที่เขากำหนดในประกาศนั่นแหละครับ หรือเลวร้ายที่สุดถ้าไม่แจ้งก็ต้องมานำหรือส่งตัวแทนมานำก็คือมอบอำนาจให้คนอื่นมานะถ้ามาไม่ได้ นี่ครับ สำคัญนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวยังไงตอนเย็นผมตอนเย็นหรืออาจจะเย็นวันนี้หรือ อาจจะเย็นพรุ่งนี้ จริงๆถ้าไม่ติดภารกิจอะไรมากมายจะปลีกเวลาเย็นวันนี้จะมาเล่าข้อกฎหมายเกี่ยวกับประเด็นเรื่องสปก.หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆที่จะมาอัปเดตกันนะแต่เช้านี้เนี่ยขออนุญาตครับขออนุญาตยกคำถามหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยขออนุญาตจริงๆครับเนื่องจากว่ามีงานวิทยากรเช้านะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมนำมาต้องมาไลฟ์เนี่ยก็คือว่ากลัวชาวบ้านชาวช่องกลัวพวกเราจะตกขบวน พลาดข่าวสารนี้ไปนะครับ ก็เลยต้องหยิบยกมาบอกกล่าวแล้วแจ้งก่อน ก็เลยถือโอกาสตื่นในตีสี่นะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ ขอโทษจริงๆครับที่ไม่สามารถทักทายหรือตอบคำถามได้ทุกคนครับ เพราะว่ารีบจริงๆนะครับ สวัสดีครับ